สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ เป็นช่วงเช้าของวันพฤหัสนะครับ ตื่นขึ้นมาอาบน้ำเรียบร้อยแล้ว จะไปทำงานตามปกติ ตอนนี้ก็ยัง ไม่ได้ออกจากบ้านครับ ก็ ดูสภาพตอนเช้าๆก่อน อันนี้ก็คือต้นพริกที่ปลูกไว้ครับ มีตะไคร้ มีต้นหอม เป็นแมงลักนะครับ และนี่ก็ ต้นมะเขือเทศนะ เมื่อก่อนเป็นแบบใบออกสีเหลืองๆนะครับ เหลืองเหมือนจะตายแหละไม่ตายแหละ ผมก็เลยไปดู ค้นว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันเป็นเพลี้ยใบสีเหลือง ผมก็เลยต้องตัดทิ้ง ตัดทิ้งออกให้หมด ใบที่มันเหลืองๆตัดทิ้งออกหมดเลย นี่ก็จะเหลือแต่ว่า เป็นลักษณะอย่างนี้พอตัดทิ้งเขาสดชื่นขึ้นมาเลย เนี่ยฝนไม่ได้ตก2 วันนะ ข้างล่างก็จะเป็นใบกะเพรา นี่ข้างล่าง ใบกะเพรา อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกต้นอะไรนะ ต้นผงชูรส หรือผักกาดคะน้าครับเนี่ย ลักษณะใบ คล้ายๆใบมะละกอเลย อันนี้เอาไปกินได้นะครับ ก็เราก็จะเด็ดใบยอดอ่อนๆล้างน้ำล้างยางออกเสร็จแล้วก็ไปผัดหรือจะลวกจิ้มน้ำพริกก็ได้นะครับ อร่อย นี่ก็จะเป็นข่า ขุดหัวมาจากบ้านนะครับ มาหัวหนึ่งแล้วก็มาปักชำอันนี้ เอามาจาก ที่ร้านนะครับแต่ก่อนเป็นหน่อเล็กๆแต่นี้มันแตกเยอะก็เลยเอามาปลูกที่บ้านนะครับ นี่เป็นใบชะพู ก็แง่งที่เราไปซื้อตามตลาดนัดนั่นแหละเรากินหมดแล้วก็เหลือแง่งผมก็มา เสียบปักดินไว้ มันก็แตกมาอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็เป็น ใบย่านางนะครับ ผมไปซื้อมาต้นละ40 บาทนะเล็กๆเป็นเบี้ยเล็กเลยมาปลูกปักชำก็ได้ประมาณนี้เลยครับ ก็แตกลามไปใหญ่เลย นะ และสุดท้ายก็ ผักบุ้งกินไปหลายรอบแล้วครับนี่ก็จะว่าจะเปลี่ยนดินใหม่ กระถางจำเป็นนะกล่องโฟมมีอยู่แล้ว ก็มาใช้ และนี่ก็เป็นสภาพ บ้านครับ แล้วครับ ตอนเช้านี่ก็สวัสดีตอนเช้าครับเราก็จบเพียงแค่นี้ เดี๋ยวจะเริ่มไปทำงานแล้วครับ คลิปหน้าเจอกันครับสวัสดีครับ เสียงบ้านข้างๆเขาเริ่มไปทำงานแล้ว